กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Figure Fantasy กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ของเรามาแปล skill ตัวละครใหม่ตัวละคร collab จากเรื่อง HomeSweet Home กันดีกว่าเนาะก็คือ ตัวละครจากบ้านหวาน ตอนแรกเห็นชื่อ HomeSweet Home ผมคิดว่าเกมไทยที่จะ collab เข้ามาแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบเฮ้ยอีกอย่างอะไรมันจะว้าวขนาดนั้นดูไปเอ้าไม่ใช่นี่หว่านี่มัน เรียกว่าซีรีส์จาก Netflix ใช่ไหมหรือก็คือเป็นมังวาใช่ไหมตัวละครตัวนี้เลยตามหน้าโปสเตอร์เลยอ่านชื่อว่าอะไรนะตัวละครเกาหลีคือผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องชื่อเท่าไหร่แล้วถ้าใคร ทราบก็สามารถ แนะนำผมด้วยเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในการอ่านชื่อเท่าไหร่ ไอเฮียแกชื่ออะไรนะฮุนปะฮุนชาซูอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมโอ้โหแบบว่าพอไปนั่งอ่านเขาก็เฮ้ย เราพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงเดี๋ยวคิดว่าแปล skill เสร็จเดี๋ยวจะไปนั่งดูบ้างเพราะว่า ไม่เคยดูแล้วไม่รู้จักด้วย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมเนาะมาเราดูกัน คือตู้ยังไม่ได้เปิดเลยท่านผู้ชมเสี่ยวส่วนเรื่อง
私の荷物届いてない？
กิจกรรมเดี๋ยวค่อยไปสรุป patch เอาที่หลังเนาะเดี๋ยวจะย้อนหลังให้เนาะท่านผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ figure เลยยังไงขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวเราหาโอกาสให้แต่ตู้ตัวละครอาจจะไปเปิดแบบทำคลิปเนาะนี่เลยตัวละครใหม่
짐 이 되지 않도록 노력 할게.
ฮุนชาใช่ไหมโอ้โหฮวนฮุนน่าจะฮุนละกันใช่ไหมไอเฮียเรียกว่าไม่เรียกว่าโอป้าเราจะเรียกว่าไอ้น้องชายเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเป็นตัวละคร เป็นหนุ่มม.ปลายใช่ไหมเป็นสาย defender คิมสันเรียมฮุนชาซูเป็นตัวละครที่ป๊อปที่สุดใน มังงะจากเรื่อง SweetHome แถมยังมีสเกล1:7โอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลย มีครอบครัวใช่ไหมแถมยังใส่กางเกงยีนเป็นสีขาวไหนใส่กางเกงยีนเฉยไม่ใช่สีขาวดีกว่าใส่ sneaker ก็คือรองเท้าสีขาวมีลักษณะเด่นในการลงสีนั่นเองเนาะ แถมยังมี ชอบใส่ earphone ด้วยโหบอกรายละเอียดของตัวละครได้ดีมากอยากฟังเสียงอะขอฟังเสียงก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ
쫄았구나.
เสียงเกาหลีปะ
살아남은 건가?
เฮ้ยเสียงเกาหลีนะท่านผู้ชมโอเคเนาะอย่างแรกเลยนะท่านผู้ชมอย่าลืมเนาะช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้เรานิดนึงเพราะว่าเราพยายามฝึกแปลภาษาอยู่นั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นถ้าหากแปลตรงไหนผิดหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงสามารถแย้งเราได้เลยเนาะเพราะว่าเราจะได้ ฝึกไปด้วยไงเราฝึกไปด้วยกันเนาะเราจะได้เก่งไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยจริงแต่ก็พยายามฝึกนะท่านผู้ชมเรามาดูกันที่ skill แรกของ น้องชายฮุนของเรากันก่อนดีกว่าเนาะน้องชายชาละกันอ่านนี้ดีกว่า Extreme Piercing เป็นการ โจมตีแบบรุนแรงใช่ไหมโจมตี enemy 1ตัวหลังจากเริ่มเกม โจมตีแบบความเร็วสูงถูกต้องไหมเมื่อเป็นเลเวล2 จะเพิ่มสถานเรียกว่าสถานะพิเศษเรียกว่า buff พิเศษแล้วกันเนาะก็คือเพิ่มตาม max เลือดโบนัสนั่นเองก็คือ damage แรงตาม max เลือดในการโจมตีปกตินั่นเองเนาะก็คือยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ ตัวชาของเราเนี่ยตัวฮุนชาของเราเนี่ยจะ damage แรงมากๆ เป็น defender ที่ มี damage ที่แรงมากเพราะว่าสาย defender ใช่ไหมเลือดยิ่งเยอะมันยิ่งถึก และเยอะด้วย damage แรงด้วยอาจจะเป็นหนึ่งตัวที่ปวดหัวมากจริงเมื่อเป็น skill level 3การโจมตีปกติจะทำให้ heal เลือดตาม max HP ของตัวเองที่มีอยู่ สมมติ heal 300,000เอ้ย heal 300,000ก็บ้าแหละ <laughs> เลือด300,000โจมตี100,000ก็มันก็จะหารเป็นเปอร์เซ็นต์แต่เรายังไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ของ ตัวละครคิดยังไงในการ max เลือดเดี๋ยวเราไปดูกันใน skill passive เนาะแต่ก่อนที่จะไปดู passive เราไปดูกันที่ skill ไม้ตาย Death Piercing Spear เอาหอกแทงทะลุทะลวง โจมตี enemy ที่เป็นเป้าหมายที่ติดเชื้อจะทำให้เป้าหมายติดเชื้อ 5 วินาที หลังจากติดเชื้อจะเพิ่ม boost Ignite and Frost ก็คือเพิ่ม damage ไฟและ damage น้ำแข็งใส่ enemy ที่เป็นเป้าหมายที่ติดเชื้อ นั่นเองเนาะก็คือตัวไหนที่ติดเชื้ออยู่จะโดน damage ไฟและน้ำแข็งแรงขึ้น หมายความว่าตัวฮุนชาเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้าง damage และทีมที่ใช้จะเป็นทีมประเภทไฟกับน้ำแข็งเพื่อมา boost damage ในการโจมตีนั่นเองเนาะเมื่อฮุนชา recover ก็คือรีเลือดทุกครั้งที่โจมตีปกติ ใส่ enemy ที่เป็นเป้าหมายก็คือ enemy ที่เป็นเป้าหมายก็คือ enemy ที่ติดเชื้อ ทุกครั้งที่การโจมตีจะดูดเลือดคืนนั่นเอง หรือไหนหรืออยู่ตรงไหนเนี่ยถึงไหนเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวกันหา basic enemy หรือเมื่อพวกเขาโจมตี โดยมี Passive Electric Current Strike จะ boost damage และดูดเลือดคืนตาม Max HP ด้วยนั่นเอง ก็คือ Enemy ติดเชื้อโดนดูดเลือด และมันสามารถไปทำงานกับ Passive Skill ได้นั่นเองเนาะท่านผู้ชม เมื่ออัปเกรดเลเวล2ฮุนชาจะเพิ่ม เรียกว่าไงดี ทุกครั้งที่ Enemy เรียกว่า เลือดเหลือน้อยใช่ไหม เมื่อฮุนชาเลือดเหลือน้อยเนี่ยจะดูดเลือด แรงขึ้นตาม เรียกว่าไงดี ก็คือโจมตีปกติเนี่ยสามารถดูดเลือดจาก enemy ที่ติดเชื้อได้นั่นเอง หรือพวกเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อมี Passive Skill Current Strike ก็คือจะใกล้เคียงกับ skill ulti นั่นเองก็คือ skill ulti กับ Passive จะไม่ทับ จะไม่ซ้อนกันนะแต่สามารถใช้ด้วยกันได้ ใช้ร่วมกันได้ก็คือ มันไม่ใช้เลือกที่จะใช้1ใน2อย่างนี้ มันใช้คู่กันนั่นเองก็คือ ถ้าติดเชื้อโดนดูดเลือดอยู่แล้ว มี passive skill เข้าไปอีกก็จะดูดเลือดเพิ่มไปอีกตาม max HP นั่นเองเนาะงงไหมท่านผู้ชม ถ้างงยังไงขออภัยด้วยเนาะและทุกครั้งที่โจมตีปกติใส่ enemy ที่ติดเชื้อ จะเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มกำลังใจเป็นระยะเวลา 3 วินาทีนั่นเอง เรียกว่ากำลังใจได้ไหมเรียกว่าฮึกเหิมอะฮึกเหิมคือแบบว่ายิ่งโจมตีเท่าไหร่จะเพิ่ม ใส่ enemy แต่มันจะขึ้นอยู่กับ skill ก็คือต้องใช้ skill ไปก่อนนั่นเองเนาะก็คือจะเพิ่มแรงฮึกเหิมในการต่อสู้นั่นเอง Inspire ก็คือ ตามเนื้อเรื่อง SweetHome มันจะเป็นพวกอสูรพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมตัวเอกก็จะดูแบบ ดุดันหน่อยเพราะว่าต้องใช้กำลังใจในการต่อสู้นั่นเองนะท่านผู้ชม passive มาดูกันที่ passive บ้างนี่ Electric Current Strike ก็คือหอกสายฟ้านั่นเองไอ้ที่มันแบกอยู่ข้างหลังคือแบตเตอรี่นะเพราะว่าแทงเข้าไปก็จะคือจะมีความรุนแรงด้วย เมื่อ เขาโจมตีมีโอกาส 15% มีโอกาส 15% ที่จะ boost จากboost damage ใช่ไหมแล้วก็ ไม่ใช่สิไม่ใช่ boost damage มีโอกาสติด 15% ที่ จะได้รับ damage น้อยลง 40% นั่นเอง และหาก มีกำลังใจอยู่ใช่ไหมก็จะเป็นการ boost damage น้ำแข็งให้กับ enemy ที่เป็นแถวแถว row แถว row นี่น่าจะเป็นแถวนอน แถวนอนก็คือแถวมุมข้างนั่นเองก็คือเป็นมันไม่ได้แถวลึกนะ แถวก็คือด้านหน้าทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองเป็นระยะเวลา 3 วินาทีเป็นโอกาสติด damage น้ำแข็งใช่ไหม พร้อมกับ เพิ่ม boost เพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ตาม Max HP ก็คือ มีโอกาส 15% ที่จะลด damage ลง 40% แถมยังทำให้ติด damage น้ำแข็งด้วย 3 วินาที แล้วยังเพิ่ม ความแม่นยำตาม Max HP ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมโอ้ย Max คือแม่นยำเนี่ย หายากมากนะ ผมใช้คำนี้เลยว่าหายากมาก เป็นแทงที่ boost damage เพิ่มความแม่นยำติดสถานะ แถมถึกด้วยก็คือลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะปวดหัวนะ ผมว่า PP นี่น่าจะถึก เรียกว่าน่าจะถึกได้โล่เลยจริงๆ อัปเกรดเอฟเฟกเมื่อเป็นเลเวล 2ลด damage ลง 20%หากมีกำลังใจในการต่อสู้ก็คือฮึกเหิมนั่นเองก็คือได้จาก ulti 3 วินาทีนั่นเองเนาะก็คือจะลด damage ลงอีก 20%และมีโอกาส 15%จะลดลงอีก 40%นั่นเองเป็น 60% 15% นี่น้อยอยู่นะ แต่เพราะว่ามันบวกเยอะมากเลย มันแลกอย่างนี้ได้ไหมอะ เอาเป็น 20% นี้ 20%แต่โอกาสติด 50 ได้ไหมหูจะเป็นอะไรที่โคตรถึกเลยนะท่านผู้ชมจริงๆ และเมื่อเป็นเลเวล 3 Electric Current Strike Recover Heal จะดูดเลือด แรงขึ้นเมื่อตัวละครเลือดเหลือต่ำกว่า 50% ก็คือ จะดูดแบบโคตรแรงเลยนั่นเอง Inspire ก็คือ สถานะจากกันพวกสถานะพวกใบอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยก็คือเอฟเฟก ของ Inspire จะไม่สามารถ stack ได้นั่นเองเนาะก็คือ 3 วิยังไงก็3 วิอย่างนั้นไม่งั้นโกงเกินไปแต่มันมีโอกาสติดอยู่แล้วไงคือแทงยังไงก็ติดคิดว่า Super Vigilant มีโอกาส 25% ที่จะลด damage ลง 50% นี่เป็น Special Skill นะนั่นเอง 25% 15% มีโอกาสติดอยู่แล้ว ถือว่าดีมากๆ และเมื่อเป็นเลเวล 2 จะ boost max HP 5% และพลังป้องกัน 10% และเลเวล 3 มีโอกาส 35% ที่จะลด damage ลง 50% นั่นเอง เป็นไงบ้างฮะท่านผู้ชมสำหรับตัวละครนี้ฮุนชาซูของเราต้องบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรว้าวเลยจริงๆ ตอนแรกเห็นประกาศ collab ผมคิดแล้วว่า ต้องเป็นอะไรรู้ไหมต้องเป็นอุลตร้าแมนนะท่านผู้ชมหูต้องบอกเลยว่าอุลตร้าแมนคือแบบต้องมาหรือไม่ก็ต้องเป็นเรียวกัน คือฉีกทุกกฎเกณฑ์เลยฮะ เป็น Chahyunsoo หรือก็คือ SweetHome บ้านหวานของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะหากมีการแปลผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะหรือใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะผมคิดว่าต้องมีตัวละครอีกหนึ่งตัวต้องมีแต่ยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้บ้าง แต่ผมคิดว่า damage แรงนี้ถ้ากระซวกบอสน่าจะมันมาก โดยเฉพาะลุยด่านน่าจะใช้ได้หรือเอาไปกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ผมว่าก็น่าจะไปได้นะ PVE ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตัวแท้งถูกต้องไหมแต่ถ้าเป็นตัวที่แบบลุยบอสเนี่ยลุยบอสหรือ PVP อันนี้น่าสนอยู่นะ เพราะว่ามันลด damage ตัวเองลงและเลือด ไม่ใช่ลด damage ตัวเองดิลด damage ฝ่ายตรงข้ามลง พร้อมกับเลือดเยอะและยัง boost damage ให้ตัวเองด้วยผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆ เป็นตัว collab ที่ดีมากๆ เป็น tank ที่ damage ได้อะแทงหายากมากเลย tank damage เพราะงั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม bye bye อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ Netflix นะ SweetHome ผมคิดว่าน่าจะมันหรือใครดูแล้ว spoil ให้เราสักนิดหนึ่งได้ไหม ดีไหมเอ้ยไม่ต้อง spoil หรอกเดี๋ยว spoil ไปเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาดูแชทแล้วเดี๋ยวเขาเห็นเขาจะเครียดไม่ต้อง spoil นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเครียดกันใครอยาก spoil สามารถทักแชทไปใน Facebook เราได้แล้ว spoil หน่อยว่าเป็นยังไงนะเรายังไม่ได้ดูเลยจริงๆเนาะ